วิธีการพกปืนที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ ส่วนตัวผมคิดว่าคือการพกใส่กระเป๋าคาดอกหรือกระเป๋าคาดเอว การพกแบบนี้มันมีความสะดวกสบายตรงที่ไม่เจ็บหรือไม่อึดอัดก็จริง ซึ่งเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบหลาย ๆ คนอาจจะชอบพกแบบนี้ แต่มันก็มีข้อเสียหลักๆ คือ มันชักปืนได้ช้ามาก เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราจะใช้ปืน กว่าจะรูดซิป กว่าจะควานหาปืนในกระเป๋า ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ บางคนบอกช้ากว่าแค่ สามถึงสี่ วิไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าสถานการณ์ไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไรครับ แต่สถานการณ์ที่ต้องใช้ความเร็ว อันนี้งานเข้าแน่นอน เราอย่าลืมว่า หนึ่ง วินาทีสามารถรัวกระสุนได้ สี่ถึงห้า นัด ถ้าช้ากว่า สามถึงสี่ วิ นั่นหมายถึงคนร้ายรัวปืนหมดแม็กแล้วครับ เรายังไม่ทันหยิบปืนเลย ถ้าเพื่อนๆอยากพกพาปืนแบบซุกซ่อน แบบสบายๆ ไม่ต้องเจ็บหรืออึดอัด ลองหาซองแบบแพนเค้กมาใช้ดูครับ เป็นซองที่มีความแบนและก็บาง พกแล้วแนบชิดติดลำตัว ไม่รู้สึกเจ็บหรืออึดอัด แถมพกพาซุกซ่อนได้แนบเนียนอีกด้วย ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อกั๊กปิดไว้ก็มิดชิดแล้ว แถมเวลาชักปืนก็ง่ายและก็เร็วไม่ต่างจากซองพกนอกแบบทั่วไปอีกด้วย ยังไงเพื่อนๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบลองหามาใช้งานกันดูนะครับ